สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์วิเคราะห์การแต่งตัวของตัวเองใน 10 ปีที่ผ่านมาว่าเราผ่านอะไรมาแล้วบ้าง เราลองแนวไหนมาแล้วบ้าง แต่ก่อน 10 ปีที่แล้วเนี่ยผมแต่งตัวยังไงและวิวัฒนาการในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเปลี่ยนการแต่งตัวไปกี่แนว เปลี่ยนไปแนวไหนบ้างนะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับเรามาแต่งแนวนี้ได้ยังไง แล้วก็ในแนวนี้เนี่ยผมชอบใส่อะไรเป็นพิเศษ แล้วก็มี key item อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปไล่เรียงอดีตของผมเนี่ย ผมขอมาพูดถึงลุคปัจจุบันก่อนแล้วกันนะว่าปัจจุบันเนี้ยผมแต่งตัวประมาณไหนนะครับ ผมก็จะแต่งประมาณเป็นลุคเนี้ยบๆหรือว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่ได้ใส่ลุคเนี้ยบๆแบบใส่สูทผูกไทแบบนี้เนี่ยผมก็จะพยายามใส่ให้อย่างน้อยมีเสื้อคลุม ถ้าใส่เสื้อยืดก็จะมีเสื้อคลุม หรือถ้าเกิดว่าไม่ใส่เสื้อคลุมเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นสีเรียบๆหรือว่าโทนที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสีเรียบสีพื้นไม่ได้มีลาย แล้วก็จะเน้นการ matching ของสีเป็นสัดส่วนใหญ่นะบางวันผมก็จะใส่สีแบบน้ำตาลสดๆบ้างบางวันผมก็จะใส่เป็นแบบสี plain ๆสีขาวสีน้ำเงินสีเทาสีเบจเราก็จะเล่นสีอยู่ประมาณนี้แหละเป็นสีที่อ่ะพวกผู้ชายเราก็ชอบใส่กันแต่ว่าเอาจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะผมว่าสามารถมีลูกเล่นเยอะเราเล่นแบบสีพวก earth tone สีเขียวสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะใส่เป็นเสื้อสีพื้นนะครับไม่ได้มีลายเท่าไหร่แล้วก็เน้นของเรื่องของการ match สีเอานะครับอันนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวคร่าวๆในปัจจุบันนะอย่างวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะลงลึกลง detail ว่าผมใส่อะไรบ้างนะวันนี้ผมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะเป็น button down ก็คือจะเป็นมีกระดุมติดตรงปกคอแบบนี้นะครับแล้วก็ผูกเนคไทสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นเนคไทสีน้ำตาลที่จะมีความเป็น texture นิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็นผ้า silk นะครับหรือว่าเป็นผ้าไหมนะมันก็จะมีความแบบวิบวับวิบวับแล้วก็มีแบบไม่ได้เรียบเงามากนะครับเงานิดๆแหละเพราะว่ามันเป็น silk ไม่ได้เรียบมากนะ texture มันมีความแบบเป็นแบบผสมของหลายๆสีอยู่เหมือนกันนะครับส่วนสูทเนี่ยผมใส่เป็นสีเทาที่ลายเนี่ยมันเป็น grain check แล้วผ้ามันก็ไม่ได้เงามากอันนี้มันมีความแห้งๆของเนื้อผ้าอยู่ซึ่งผมชอบสูทที่มันไม่ได้เงามากอะทุกคนมีลายแต่ว่ามองไกลๆอ่ะมันก็จะมีความเป็นแบบเหมือนสูทสีเทาเข้มธรรมดาแหละแต่ว่าพอดูใกล้ๆมันมีความมี texture ทำให้มันดูแบบไม่ได้น่าเบื่อมากนะครับทางแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงเป็นผ้าแบบนี้เลยรองเท้าใส่สีดำ pocket square สีขาวใส่ขึ้นมาให้มันแบบโผล่นิดๆแบบนี้นะครับผมเลือกใส่ไทสีน้ำตาลเพราะว่านี่นาฬิกาผมก็ใส่เป็นสายหนังสีน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นนาฬิกาที่ผมชอบมากนะครับอีกหนึ่งเรือนนะอันนี้เป็นของยี่ห้อ Longines นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในรุ่นล่าสุดของ Longines The Master Collection ของเขานะครับเรือนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเรือนที่เป็นระบบแบบ auto นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นกลไกใหม่ของ Longines เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ได้ใช้กลไก auto อันนี้เขาเรียกว่า Caliber L 899 นะครับ กลไกใหม่นี้เนี่ยจะสามารถสำรองพลังงานได้ถึง 72 ชั่วโมงนะทุกคนทุกคนใส่ไปเต็มวันวันหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้เปลี่ยนอีก 2 วันไปใส่เรือนอื่น วันที่ 3 หรือว่าผ่านไปยังไม่ถึง 72 ชั่วโมงเนี่ยมาใส่ใหม่นะ อันนี้ก็ยังจะไม่ต้องปรับเวลานะครับ ก็ยังเดินอยู่ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน คือมันมี Moon Phase ทุกคน Moon Phase เขาอะสวยมากนะครับทุกคน อยู่ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกานะ แล้วก็ไอ้พวกตัวเลขเนี่ย เรือนนี้จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับทุกคน แล้วก็แสดงวันที่ล้อมรอบเป็นวงกลมในส่วนของ Moon Phase เนี่ย เอาจริงๆทุกคนสาเหตุที่ผมชอบเรือนนี้นะ มันมีทั้งความคลาสสิก มันมีทั้งความวินเทจ แล้วมันก็มีทั้งความเรียบหรูในเรือนเดียวกันอะผมรู้สึกว่ามันถูกจริตผม ผมก็เลยเลือก match กับชุดวันนี้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเข้ากันนะทุกคน ใส่ออกมาเป็นแบบเทาน้ำตาลเข้ม แล้วก็หน้าปัดเนี่ยเป็นสีแบบครีมครีมนะครับ ออกไข่ไก่ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือหน้าปัดเขาไม่ได้เป็นขาวเรียบอ่ะ หน้าปัดเขามีความ texture เล็กๆอ่ะ มันทำให้มันยังดูแบบไม่ได้เรียบร้อยมากมากอ่ะ มันเรียบหรู มันลงตัว แล้วมันก็มีความแบบคลาสสิกวินเทจอ่ะผมชอบเรือนนี้มากเลยนะของ Longines อีกอย่างหนึ่งแบรนด์ Longines เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบว่าผมแบบชอบมาก เพราะว่าสิ่งที่เขาเน้น 3 เรื่องหลักๆ เลยอ่ะคือประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่ tradition แล้วก็ประสิทธิภาพ performance นะครับ แล้วก็ความเรียบหรูหรือว่า elegance เพราะว่าสโลแกนเขาคือ elegance is an attitude นะครับ ก็คือความเรียบหรูเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งที่เขาคำนึงถึง แล้วเขาบอกว่าความเรียบหรูมันคือ attitude นะครับ อีกอย่างหนึ่ง Longines เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นนาฬิกาเรียบหรูที่ราคาจับต้องได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับนาฬิกาใน range เดียวกันเนี่ย Longines ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารักมากถ้าเทียบกับความเรียบหรูที่คุณจะได้ไปนะครับ ผมขอพูดเรื่องนาฬิกาเยอะนิดนึงนะคลิปนี้ เอาจริงๆ ทุกคนอาจจะถามว่าอันเนี้ยมันมีกี่ขนาดนะ มันมี 40 กับ 42 นะครับ มีหลายสีด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าเขามีสีอะไรบ้างนะครับ มีสีดำ Baricon ตกแต่งด้วยเลขโรมัน มีสีเงิน Baricon ตกแต่งด้วยเลขอาราบิกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการความเรียบหรูยิ่งขึ้นนะ ไอตัว 40 มิลเนี่ย มันมีที่มันเป็น index เพชรด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจลองไปดูได้นะครับ ส่วนเรื่องสายรัดข้อมือนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสายหนังจระเข้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะเขาก็มีสายหนังสีดำสีน้ำเงิน สีน้ำตาลด้วย แล้วก็มีทั้งสายสแตนเลสด้วยนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันได้นะครับ ว่าง่ายๆทุกคนลุคนี้ผมมัน complete ด้วยนาฬิกาจริงๆนะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมก็ชอบใส่ประมาณนี้ใส่เรียบๆเราก็ลองมาใส่เครื่องประดับอะไรที่มันทำให้ลุคมัน complete ดูแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นลุคในปัจจุบันที่ผมอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะใส่ประมาณนี้บ่อย ก็เลยเอามาแต่งให้ทุกคนดูว่าปัจจุบันเราแต่งตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนาฬิกา Longines นะ ทุกคนลองไปศึกษาประวัติความเป็นมาแบรนด์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูประวัติแบรนด์ให้มันเชิงลึกมากขึ้นนะผมเคยทำคลิปไว้แล้วกับไอตัวรีวิว Hydro Conquest นะครับ ลองเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดว่า พร้อมแล้วนะครับ เราจะย้อนเวลาไป 10 ปีที่แล้วไปดูการแต่งตัวของผมดีกว่าว่า ตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันเป็นแนวไหน เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าให้ผมย้อนไปนะ ตอนที่ผมเริ่มแต่งตัวจริงๆจังๆเนี่ยจะเป็นช่วงมหาลัย ซึ่งช่วงมหาลัยเนี่ยเอาจริงๆเราก็จะใส่ชุดนิสิตนักศึกษาถูกไหมเราก็ใส่สีขาวแต่ว่าสีขาวกางเกงดำแต่ตอนนั้นอ่ะมันก็จะมีความแบบแอบอยากแบบแรดๆหน่อยใช่ป่ะในมหาลัยเราไม่ได้อยากจะใส่ชุดนิสิตเป็นชุดนิสิตเลย ซึ่งเรามีนะเราใส่ผสมผสมกัน แต่ว่าเราอยากพยายามหาแบบใส่เสื้อเชิ้ตที่มันดูแบบเอ้ยเท่หน่อย ใส่กางเกงดำเราก็ไม่ใส่เราก็จะไปแบบเอ้ยชอบใส่กางเกงยีนดำอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปหาที่แบบเอ้ยเขาฮิตๆกัน ยุคนั้นกางเกงยีนนูดดี้ดังทุกคน ยุคนั้นกางเกงยีนนูดดี้ดังเราก็จะแบบเอ้ยใส่เสื้อเชิ้ตขาวกับกางเกงยีนนูดดี้ไหมเราก็จะไปหากางเกงนูดดี้สีดำนี่เดี๋ยวผมจะย้อน IG และ Facebook ไปให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมใส่ประมาณไหนนะครับทุกคนลองดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะทุกคน ถือว่าเป็นการอัดคลิป React เหมือนกันนะ เพราะว่าเนี้ยผมเปิดแบบ Real Time ไปด้วยเลยนะ นี่คือหน้า Facebook ของผมนะครับ นี่ทุกคนมหาลัยวันเกิด 2012 ทุกคน 2012 ก็คือประมาณ 9 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปหลังๆและใน Facebook เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ผมใส่เสื้อเชิ้ตแบบเสื้อเชิ้ตขาว แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเสื้อเชิ้ตนิสิตนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อเชิ้ตผมจำได้อันนี้ของมูจิ ก็คือตอนนั้นอ่ะเราก็เก็บตังค์เอาค่าขนมที่เราได้เนี่ยเอาไปซื้อเสื้อเชิ้ตมูจิ เสื้อเชิ้ตมูจิมันจะเป็นเสื้อเชิ้ต plain ที่ผ้าดีนะทุกคน คือปกอ่ะมันจะมีความโค้งมากกว่า Uniqlo แต่ว่า Uniqlo ผมก็ใส่ปนกับมูจินะครับเราก็ไปใส่กับกางเกงยีนสีเทาอันเนี้ยอ่ะไม่ค่อยเห็นแต่อันเนี้ยเป็นกางเกงยีนที่ค่อนข้างเดฟเลยสีเทานะครับทุกคน อันนี้เมื่อ 12 ปีที่แล้วเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยิ้มก็จะยิ้มประมาณนี้ แล้วก็ทำผมสั้นๆ ผมตั้งเลยเนี่ยหัวแหลมๆ นี่อันนี้ผมถ่ายกับโอลิเวียชีรูถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนอาร์เซนอลทุกคนจะรู้จักชีรู นี่คือผมไปอยู่อังกฤษแล้วผมเจอชีรู ตอนนั้นก็จะใส่เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เสื้อเชิ้ตลายสกอต แล้วก็เป็น button down นะ ตัวนี้ก็ของมูจิอีกเหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิดกางเกงยีนอันนี้สีน้ำเงินของนูดี้เป็นกางเกงยีนแบบเดฟๆเลยนะทุกคน ตอนนั้นผมก็ใส่ประมาณนี้แหละ เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเดฟแล้วก็รองเท้าผ้าใบ อันนี้ใส่เสื้อคลุมเป็นคาร์ดิแกนสีดำนะครับ ทุกคนดูวิวัฒนาการของผมนะ ตอนนั้นนะผมผอมมาก ทุกคนลองดูดิ หน้าแบบหน้าเรียวเลย แล้วก็ยิ้มเนี่ยดูดิคางมันวีอย่างนี้เลยอะแต่ว่าอันนั้นผมก็จะเป็นแนวแบบไม่ได้เซ็ตขึ้นนะ แบบลงมาประมาณแบบนี้หน้าม้าหน้าม้า อันนี้ก็คือเมื่อปี 2012 September นะครับ นี่คือผมในปี 2016 ทุกคน นี่อันนี้ถ่ายกับเพื่อนนะครับ อันนี้ผมจะเป็นแนวแบบเริ่มเสยแล้ว แล้วก็เริ่มนี่ อันนี้ผมใส่เป็นเสื้อคอจีนของ Uniqlo อีกเหมือนกัน อันนี้เป็นคอจีนก็คือเป็นคอปก แล้วก็เริ่มมาใส่กางเกงที่เป็นแนวแบบ sartorial แล้ว คือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่น Facebook เท่าไหร่ ผมจะเล่นแต่ Instagram นะทุกคน เน้นแบบเอ้ย เราชอบถ่ายรูปชอบลงรูป Facebook ก็จะแบบไม่ค่อยได้เข้า ใครติดตามผมก็ส่วนใหญ่ก็ลองติดตามทางผ่านทาง Instagram นะทุกคน แต่ก่อนผมจะเป็นพวกประเภทแบบไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองลงเท่าไหร่ จะชอบถ่ายวิวซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าแต่ก่อนเนี่ยผ่านแนวไหนมาแล้วบ้าง นี่ครับทุกคน 459 อาทิตย์ที่แล้วก็เกือบ 10 ปีนะ เพราะว่าปีหนึ่งมันมี 520 ถูกไหมก็ประมาณ 9 ปีที่แล้ว แต่งตัวมานี้เสื้อโปโล กางเกงขาสั้นคาโก้ของ JBB นะทุกคน อันนี้เป็นช่วงรับปริญญาเนี่ยทุกคนดู ทรงผมผมเป็นประมาณนี้ นี่คือรูปรับปริญญาผม คิดถึงหมา หมาสองตัวตายไปแล้วชิโร่กับโมโม่นะครับ นี่แต่ก่อนจะชอบใส่ประมาณนี้เห็นไหมขาสั้นแล้วก็เสื้อเชิ้ตก็ยังเป็นความที่ผมใช้ match อยู่ทุกวันนี้นะน้ำเงินกับเขียวอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตลินินนะครับนี่คือวันที่ผมจะไปเรียนอังกฤษผมใส่โปโลนี่เห็นไหมผมก็จะแต่งตัวมานี้เนี่ยผมใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงินกับกางเกงยีนขาเดฟประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเราไปดูบอลนะครับที่สนามบอลนี่เราใส่เป็นประมาณนี้ละเสื้อหนาวสเวตเตอร์แล้วก็ใส่ beanie แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับอันเนี้ยคือสไตล์ที่ใกล้เคียงตอนนี้เลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมมีแจ็คเก็ตตัวนี้แค่ตัวเดียวเป็นสีเขียวแล้วก็ใส่น้อยมากนะครับแทบจะไม่ได้ใส่แนวนี้เลยนะตอนนั้นอะ9 ปีที่แล้วนะครับนี่อันนี้เห็นเป็นลุคแต่ไม่เห็นหน้าไม่รู้ทำไมถ่ายไม่เห็นหน้านะครับนี่อันนี้ตอนนี้ใส่กางเกงยีนเห็นไหมก็เป็นกางเกงยีนที่ค่อนข้าง slim แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าบูทหนังกลับนะครับส่วนเสื้อคลุมมันเป็นสไตล์แบบ peacoat อันนี้จะเป็นแบบมีเชือกสานๆอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เป็นปกใหญ่ๆหน่อยนี่อยู่อังกฤษเจอพักจีซองด้วยนะครับนี่อันนี้จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ผมใส่กับเสื้อยืดก็จะเป็นแนวประมาณตอนนั้นที่อยู่อังกฤษแล้วก็จะใส่นะครับก็คือคล้ายๆกันผมลองมาหลายหลายแนวแต่ว่าตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ยมันจะเป็นตอนที่ผมอะใส่หลายแนวมากๆคือตอนนั้นสไตล์มันเป็นเหมือนเราลองผิดลองถูกเรามีแจ็คเก็ตเรามีสูทแล้วเราก็จะมีแนวแบบอีกแนวเลยด้วยผสม street มันก็จะมีผสมกันนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นแนวแบบ street หน่อยก็จะเป็นใส่เสื้อสเวตเตอร์ที่มันมีลายแบบฉูดฉาดแล้วก็จะเป็นแนวแบบพับขาขึ้นมาเต๋อๆเลยแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับแล้วก็ใส่กับกระเป๋าที่เป็นคาดเป็นสะพายหลัง messenger bag อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแนวที่ช่วงนั้นใส่บ่อยนะครับ rugged rugged street street นิดนึงไม่ได้เนี้ยบมากนี่เห็นไหมทุกคนจะใส่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตสังเกตดูนะไม่สอดเสื้อใส่แบบเริ่มแบบมีความแบบ slim slim อยู่ยังมีความกางเกงผ้าเดฟๆอยู่อันนี้ก็จะใส่เสื้อสเวตเตอร์ทับเสื้อเชิ้ตสีขาวใส่กางเกงยีนสีดำซึ่งพับขาขึ้นมาเต๋อเลยนะทุกคนแล้วก็ใส่กับ Converse สีขาวตอนนั้นใส่ประมาณนี้นะครับสมัยนั้นเนี่ยผมจะชอบใส่รองเท้าไม่ใช่รองเท้าหนังเลยทุกคนมันจะใส่เป็นรองเท้าแนวแบบเขาเรียกว่า rugged rugged หน่อยก็คือพื้นหนาๆแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความคล้ายกับรองเท้าหนังอยู่นะครับมันจะเป็นพื้นแบบหนาๆเพราะฉะนั้นตอนนั้นอ่ะเราจะใส่เป็นแนวแบบเราดูญี่ปุ่นเยอะเราก็จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงขาเริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ยัง slim อยู่แล้วก็ใส่รองเท้าแบบเนี้ยนี่ทุกคนเสื้อสเวตเตอร์ตัวเดิมใส่กางเกงยีนพับขาแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบแต่ก่อนเนี่ยผมลองแนวนี้เยอะอันนี้ประมาณ 2012 2013 เห็นไหมเราก็จะใส่แบบกางเกงจ็อกเกอร์เห็นไหมจ็อกเกอร์แบบเดฟๆเลย แล้วก็รองเท้าผ้าใบคู่นี้เป็นไนกี้ที่ผมบอกว่าผมใส่บ่อยมากนะครับตอนนั้นเพราะว่าใส่สบายมาก ผมมีรองเท้าแบบนี้ด้วยเป็น street street เห็นไหมเป็นแบบหนังกลับ street street ผูกเชือกฟูฟูมีปีกด้วยนะทุกคนลองดูดิเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะเก็บไว้อยู่คู่นี้นี่เห็นไหมแต่ก่อน street สาย street จะใส่เสื้อแบบมีลาย ใส่เสื้อมีลายทุกคนลองดูดิเห็นปะใส่เสื้อเชิ้ตมีลายเป็นแบบตุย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 แต่ก็ยังชอบความแบบมีลูกเล่นของ detail เนื้อผ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะใส่ match กับรองเท้าเนี่ยอันนี้ก็คือรองเท้าที่ผมเคยพูดไปว่าผมเคยซื้อรองเท้าหลุยด้วยนี่คู่นี้เป็นรองเท้าหนังกลับแต่ว่าเป็น boat shoe นะครับแนวประมาณนั้นส้นสูงๆหน่อยนี่ทุกคนตอนผมอยู่อิตาลีนี่คือตอนผมไปทำรองเท้าอิตาลีแล้วนะเห็นปะทุกคนรองเท้าคู่หนึ่งผมใส่นานแค่ไหนคู่เนี้ยยังอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย Alden Chukka ผมใส่กางเกงยีนเดฟสีดำแล้วก็เสื้อขนเป็ดสีน้ำเงิน คู่นี้คือคู่ที่อยู่ในรูปนะครับทุกคนยังใส่อยู่นะเห็นปะแล้วคู่นี้ผมซื้อที่อังกฤษด้วยก็ปี 2012 ผมใส่คู่นี้มาแล้ว 9 ปีทุกคนเปลี่ยนพื้นไปรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมว่ามันใช้ได้นานนะครับรองเท้าพวกรองเท้าที่มันเปลี่ยนพื้นได้ นี่คือชุดเมื่อกี้เลยใส่เสื้อเชิ้ตตัวนั้นก็ยังใส่อยู่ เราก็จะใส่แบบแนวเนี้ยแหละเสื้อเชิ้ตสเวตเตอร์นะครับอันนี้ 2015 เริ่มจะเรียบร้อยมากขึ้น ผมจะเริ่มแบบใส่เป็นแนวแบบ Italian man มากขึ้นอ่ะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนสังเกตว่าตอนนี้เริ่มสอดเสื้อแล้วเราเริ่มทิ้งพวกรองเท้าผ้าใบแล้วเราเริ่มมาใส่พวกรองเท้าบูทหนังกลับแล้วก็จะสอดเสื้อละอันนี้คือตอนทำรองเท้าข้างแรกเสร็จเราก็เปลี่ยนจากคู่นี้มาใส่คู่นี้เห็นปะแต่ว่ายีนอ่ะเขาเรียกว่า straight fit อ่ะนะเรายังใส่เป็นแบบค่อนข้างเล็กอยู่ แต่ว่าเป็นแบบเนียบๆนะเป็นสไตล์อิตาเลียนเลย ตัวนี้ผมก็ซื้อที่อิตาลีแล้วก็ตัดขาให้มันพอดีเห็นปะทุกคนเนี่ยแหละเห็นไหมเกงยีนตัดขาพอดีแล้วเราก็มีผ้าใบยังมีความเป็นแบบ casual ผสมอยู่นะยังมีความเป็นตัวเองอยู่ นี่คือตอนที่เริ่มมาแต่งแนวเนี้ยบขึ้นแล้ว หลังจากกลับมาจากอิตาลีเริ่มมีความแบบไม่ใส่เข็มขัด เริ่มมีความแบบใส่กางเกงผ้าที่แบบเป็นแบบแนวเนี้ยบๆเริ่ม match กับเสื้อยืดแต่สีเนี่ยเราก็แบบเริ่มพัฒนาพัฒนามาเรื่อยนะส่วนผมยังไม่ได้ทำทรงฟูนี่เห็นไหมทุกคนแต่ก่อนเนี่ยผมจะใส่ประมาณนี้เดฟเดฟกางเกงผ้าแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบใส่เสื้อยืดนี่ตอนนี้คือเริ่มทำผมแล้วนะผมเริ่มหยิกเห็นไหมผมเริ่มหยิกเริ่มเป็นรองเท้าหนังแล้วทุกคนเห็นไหมแต่ยังขาเต๋ออยู่ อันนี้เป็นแบบ street street ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ยังใส่แนวนี้อยู่นะเป็นเสื้อยืดที่แบบมีสกรีนนิดหน่อยอะไรเงี้ยนี่ก็คือไปเที่ยวก็ใส่หมวก นี่ทุกคนอันเนี้ยเริ่มเป็นแนวนี้แบบจริงจัง เพราะว่าอันนี้สูทตัวนี้ผมตัดกับเพื่อนที่อิตาลีนะครับเราก็เริ่มมาแนวเนี้ยบขึ้นละเห็นไหมนี่เริ่มมาแล้ว5 ปี เริ่มใส่เอี้ยม เริ่มใส่อะไร เริ่มใส่กางเกงยีน เริ่มใส่รองเท้าหนัง นี่ทุกคนดูเราไป meeting คุยเจอเพื่อนๆ แนวที่แบบชอบแต่งตัว ผมใส่เอี้ยมใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงเอวสูงนะเห็นไหมกางเกงเอวสูงแล้วรองเท้าหนังเนี่ยคู่นี้คือที่ทำเองกลับมาจากอิตาลีแล้วก็ใส่ขาเบิ้ลแล้วนะตอนนี้4 ปีที่แล้วนะครับนี่ไงเริ่มเป็นแนวนี้แล้วเริ่มมาถือคลัชมีลายทหารเริ่มดัดผมแล้วเห็นไหมแต่ขายังเต๋อแบบเต๋อมากๆอยู่เลยตะตุ่มนะครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็ผมก็จะใส่ให้มันแบบไม่ได้เต๋อเท่านี้ผมก็จะใส่ให้มันพอดีรองเท้านะเพราะว่ามันเรียบร้อยขึ้นแต่ก็ยังมีผสม casual อยู่เห็นไหมรองเท้าผ้าใบกางเกงชิโน่นี่ทุกคนดู street ทุกคนเสื้อชมพูกางเกงยีนผมเคยผ่านจุดนี้มาทุกคนเห็นไหมรองเท้าผ้าใบกางเกงยีนขาดเห็นไหมผมเคยผ่านจุดนี้เนี่ยเสื้อ oversize เห็นป่ะผมเคยขายเสื้อ oversize ด้วยนี่ดูเห็นไหมเริ่มแต่งเป็นแบบเป็นสไตล์ที่เป็นทุกวันนี้มากขึ้นแต่กางเกงยีนอันนี้อาจจะยังเดฟอยู่ผมตอนนี้ก็คือเป็นแนวแบบทรงแบบฟูๆแล้วนะครับเริ่มถ่ายโฆษณาเยอะอันนี้ก็จะเป็นแบบ street อยู่นี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเริ่มแบบนี่ละเริ่มเล่นสีเริ่มเล่นอะไรที่แบบเราชอบในปัจจุบันเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วผมเริ่มจะมา fix เป็นสไตล์ประมาณนี้ประมาณ3 ปีที่แล้วเราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเห็นเนี่ยผมสังเกตตัวเองเหมือนกันย้อนไป10 ปีที่แล้วเราก็เริ่มเลือกสีแล้วก็เราก็เริ่มแบบใส่อะไรที่มันฉูดฉาดน้อยลงมาประมาณ5 ปีตอนแรกเราก็จะเริ่มใส่อะไรที่แบบฉูดฉาดฉูดฉาดหรือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เป็นแฟชั่นไม่ใช่ดิเขาต้องเรียกว่า เราก็จะเริ่มใส่อะไรที่มันแบบผ้าใบเดฟเดฟคือมันก็เป็นอะไรที่ฮิตตอนนั้นอะเราสังเกตตัวเองนะว่าสุดท้ายแล้วอะการแต่งตัวเราอะมันเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เราได้ลองแต่งตัวมาแล้วประมาณ 4-5 ปีแต่ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าการเวลาผ่านไป 3-4 ปีข้างหน้าผมก็คงไม่ได้บอกว่าผมจะแต่งตัวแบบนี้อยู่นะผมอาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวไปก็ได้ขึ้นอยู่กับเทรนด์ตอนนั้นว่าเอ้ยเขาฮิตอะไรเขาแต่งอะไรเราก็ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยต่อไปเรื่อยๆนะ2 ปีที่ผ่านมาเริ่มใส่เสื้อยืด match นู่นนี่นั่นกับความเป็น casual เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูลุคหนึ่งแล้วกันอันนี้เราใส่เสื้อยืดสีขาวเราใส่กางเกงที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ใส่เสื้อคลุมที่เป็นแบบแฮริงตันนะเป็นสีกากีนะครับจริงๆแนวเนี้ยเป็นแนวที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันก็จะเป็นแนวที่เอ้ยเนี่ยเราสามารถ mix and match ได้หลากหลายเรารู้สึกว่าเพราะด้วยความที่มัน casual อยู่แต่ว่าเราเลือกสีที่มันแบบเป็นสีพื้นสีเรียบสี plain เล่นสีนิดหน่อยเรายังสามารถแต่งให้มันดูแบบ luxury ได้อยู่เรายังสามารถใส่ accessory อะไรเข้าไปบางอย่างอย่างเช่นนาฬิกาอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปได้เพื่อให้มันดูแบบเรียบร้อยขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ casual จ๋าไปเลยอะเรายังแบบ blend ให้มันอยู่ในตรงกลางเนี่ยคือสไตล์ที่ผมใส่อยู่ทุกวันเนี้ยก็คือจะเป็นสไตล์ที่มันเหมือนจะ casual แต่มันก็ไม่ได้ casual มันเหมือนจะเรียบร้อยแต่มันก็ไม่ได้เรียบร้อยมันแบบมีความผสมผสานอยู่ในตัวเองอะคือทุกวันเนี้ยที่เวลาที่ผมแต่งตัวผมจะคิดว่าถ้าเราเรียบร้อยเราจะไม่อยากเรียบร้อยไปถ้าเกิดว่าเรา casual สบายๆเราก็จะไม่ได้อยาก casual casual สบายๆแบบเสื้อยืดขาสั้นรองเท้าแตะเราก็จะมีความแบบเสื้อยืดกางเกงขายาวรองเท้าหนังมีความผสมนาฬิกาเข้ามาให้มันดูแบบไม่ได้เรียบร้อยมากจะมีความแบบแต่งตัวใส่สูทอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้อยากแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเราก็จะแบบหาอะไรใส่ให้มันดูแบบไม่ได้เรียบร้อยจ๋าอย่างแบบเน็กไทที่เป็นลายหน่อยหรือว่ามีแบบมีความแบบผสม texture หน่อยให้มันแบบไม่ได้แบบดูเงาไปทั้งตัวหรือว่าแบบสูทเราก็จะใส่ผ้าที่มันดูแบบแห้งๆไม่ได้เงาเงาเงาแบบดูเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามหาความที่มันมาเบรกความเรียบร้อยนั้นลงนิดนึงนะครับอันเนี้ยก็เป็นสไตล์ประมาณนี้อย่างนาฬิกาเงี้ยก็ดูแบบเรียบร้อยแต่ว่าด้วยความที่เลือกสีเลือกผ้าเลือก material ให้มันดูแบบไม่ได้แบบเรียบร้อยมากเราก็มาใส่อะไรที่มันดูแบบเรียบร้อยผสมเข้าไปหน่อยคลาสสิกผสมเข้าไปหน่อยให้มันดูลงตัวก็จะเป็นสไตล์คร่าวๆ10 ปีที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าผมผ่านอะไรมาเยอะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วการที่เวลามันผ่านไปแล้วเราได้ลองอะไรหลายๆสไตล์มันทำให้เราหยิบจับอะไรจากสไตล์นั้นๆที่เราได้ลองดึงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเราชอบอะไรของแต่ละแนวเราเอามาใส่รวมกันสุดท้ายมันก็เป็นตัวเราผมก็ไม่ได้บอกว่า street ไม่ดีมันแค่อาจจะไม่ใช่ตัวผมในวันนี้แต่ว่าผมก็ยังมีความเป็นแบบทุกวันนี้เรายังใส่รองเท้าผ้าใบอยู่เรายังใส่ New Balance อยู่เรายังใส่ Nike อยู่มันก็มีความเป็นผสมในแต่ละลุคของความ casual อะนะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะเน้นไปในทางสายเนี้ยบมากกว่าเราชอบใส่กางเกงเอวสูงเราเริ่มใส่กางเกงเอวสูงเพราะว่าเอ้ยเราใส่แล้วมันทำให้รู้สึกเราขายาวแล้วมันเป็นตัวเองลองผิดลองถูกอ่ะทุกคนสุดท้ายการหาสไตล์ของตัวเองอ่ะคือการลองผิดลองถูกจนเรารู้ว่าเราใส่อะไรแล้วเรามั่นใจถ้าคุณใส่อะไรที่คุณมั่นใจอ่ะนั่นแหละมันคือสไตล์ของคุณทุกคน 30 ปีข้างหน้าเราอาจจะไม่ชอบการแต่งตัวของเราในวันนี้ก็ได้นะทุกคนก็ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแล้วผมก็รู้สึกว่าสไตล์ของผมเองอ่ะมันก็ไม่ได้นิ่งมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาเหมือนกันแล้วเราก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพราะว่าเอาจริงๆถ้าถามว่าอันนี้เป็นสไตล์ของผมเลยไหมอ่ะผมก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็รับการแต่งตัวสไตล์ใหม่ๆหรือว่าความรู้ใหม่ๆเข้ามาผสมเพื่อให้เราอ่ะมันเป็นปัจจุบันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนดีใจเหมือนกันที่ได้มาทำคลิปนี้ให้ทุกคนดูนะดูการแต่งตัวของตัวเองใน10 ปีที่ผ่านมารู้สึกขอบคุณตัวเองที่ลองหลายๆแนวแล้วกันทำให้เราได้เจอตัวเองที่เป็นทุกวันนี้แล้วแต่งแนวนี้แล้วเราสบายใจแล้วก็เป็นแนวที่อ่ะทุกคนที่ติดตามชื่นชอบอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามสไตล์การแต่งตัวของผมนะครับทุกวันนี้ผมก็ลองอยากจะกลับไปแต่ง street เหมือนกันนะก็ลองเป็น street ใน way ที่มันเป็นตัวเองอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นนะว่าบางชิ้นเราก็จะมีผสมผสมผสมเข้ามาบ้างลองดูนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนาฬิกา Longines นะครับลองไปดูได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับว่า ตอนเนี้ยเขามีคอลเลกชันมีอะไรบ้าง มีคอลเลกชันใหม่อะไรบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมเดินทางย้อนเวลาไป 10 ปีกับผม ยังไงฝากติดตามว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปคอนเทนต์แนวไหน หรืออยากให้ผมทำคลิปคอนเทนต์แนวไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ